ครับผมก็ เรียน ท่านประธานท่านรองประธานนะครับคุณธนนท์ คุณดาวชยาวุฒิเดชาสิน ท่านอาจารย์ท่านวิทยากรและพี่ๆ น้องๆชาวพร้อมมิตรที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้ ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับที่ หลายๆท่านได้มาเข้าร่วมประชุมทาง LINE Conference นะครับ ก็อย่างที่น้องโรจน์พูดแล้วก็เน้นย้ำหลายครั้งหลายหนนะครับว่าบริษัทของเรานั้นมีแผนการตลาดที่มีความ มั่นคงและก็มั่งคั่งนะครับแผนการตลาดของบริษัท Prommit Global นั้น หลายคนหลายท่านนะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่มีประสบการณ์ก็สามารถทำได้แล้วก็ ประสบความสำเร็จได้เช่นกัน นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณผู้แนะนำเข้าสู่ธุรกิจของบริษัท Prommit Global นะครับ คุณนาฏดีทองวิเศษนะครับว่าหรือว่าดีเจปนาสาวสามัญปีเจ้าของคลังกระจายสินค้า จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ อยากจะบอกทุกท่านว่า ความจนไม่ใช่กรรมพันธุ์ ขยันและจะไม่จนนะครับทุกท่านครับแผนการตลาดของบริษัท Prommit Global นั้น เป็นแบบไหนยังไงสามารถสร้างรายได้ให้กับเรานั้น มีความมั่งคั่งและก็มีความ ยั่งยืนร่ำรวยขนาดไหนเรามาดูกันนะครับว่า แผนการตลาด ธุรกิจพร้อมมิตรนั้นมีหกข้อหรือว่า คิดว่า จะให้กับเรานะครับหกช่องทางด้วยกัน นะครับ ธุรกิจบริษัทพร้อมมิตรมีแผนการตลาดที่โดดเด่นแล้วก็แตกต่าง นะครับ เห็นได้เลยว่า เราจะมาดูในข้อที่หนึ่งนะครับกำไรจากการขายปลีก นะครับซึ่ง ได้ถึง สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่คือเป็นใครก็แบบเป็น โบนัสรายวันของเราเลยนะครับสองนะครับ ค่าแนะนำ นะครับ ค่าแนะนำ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นอกจากนั้นแล้วเห็นไหมครับว่าที่สำคัญข้อที่สามเห็นไหมครับว่า โบนัสจับคู่เนี่ยสามารถรับรายได้วันละ ห้าพัน ถึง สี่หมื่น บาท เห็นไหมครับนี่คือความโดดเด่นเห็นชัดของบริษัท Prommit Global นะครับแผนการตลาด แล้วที่สี่ข้อที่สี่นะครับ Matching นะโบนัสที่บริษัทจ่ายให้เรา ห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในข้อที่ห้า Uni Level แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แปดเปอร์เซ็นต์ ลึกสิบชั้น แล้วในข้อที่หกนะครับ ค่าบริหารคลังกระจายสินค้า ห้าเปอร์เซ็นต์ โดยคำนวณจากคะแนนที่คีย์นะครับ ในข้อที่สี่ที่ห้าที่หกเนี่ยจะถือว่าเป็นโบนัสรายเดือนให้กับสมาชิกทุกๆคนทุกๆท่าน เรามาดูกันนะครับว่ารายได้ ในหกข้อนี้ จะ มากน้อยขนาดไหนเรามาดูนะครับ ตำแหน่งทางธุรกิจของบริษัท Prommit Global เนี่ย มีสี่ตำแหน่งด้วยกัน เรามาดูตำแหน่งที่หนึ่งครับ ตำแหน่ง พี เอ็ม หนึ่ง ลงทุนเท่าไหร่ครับ ลงทุนแค่ สามพันสองร้อยเจ็ดสิบ บาท คะแนนสะสมอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ คะแนน เราสามารถรับรายได้ จากบริษัทนะครับ ห้าพัน บาทต่อวัน เดือนหนึ่งก็ หนึ่งแสนห้า หมื่น บาท นอกจากนั้นยังมีค่าแนะนำนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ Uni Level สิบ ชั้นลึกอีก แปดเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับว่าค่าแนะนำ สิบเปอร์เซ็นต์ เราแนะนำใครก็แล้วแต่นะครับหากเขาซื้อกินซื้อใช้หรือซื้อผลิตภัณฑ์ ของบริษัท Prommit Global ทางบริษัทเขาจะคำนวณให้กับเรา สิบเปอร์เซ็นต์ ทันทีนะครับแล้วมาดูตำแหน่งที่สองครับ ตำแหน่งที่สองลงทุนเท่าไหร่ครับ ลงทุนแค่ หกพัน สี่ร้อยห้าสิบ บาท คะแนนสะสมหรือ top up ก็ได้นะครับ สองพันห้าร้อย คะแนน แต่เราสามารถรับรายได้วันละ หนึ่งหมื่น บาท เดือนหนึ่งก็แสนสามแสนบาทนะครับ นอกจากนั้นค่าแนะนำสมาชิกนะครับค่าแนะนำเนี่ยที่เราแนะนำใครก็แล้วแต่นะครับมา ร่วมธุรกิจกับเราเนี่ยจาก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็น สิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้ว Uni Level เนี่ยก็ แปดเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมนะครับ แล้วเรามาดูตำแหน่งที่สามของบริษัท Prommit Global ครับ ตำแหน่งที่สามลงทุนเท่าไหร่ครับ ลงทุนเพียง หนึ่งหมื่นสามพันแปดสิบ บาท คะแนนสะสมอยู่ที่ ห้าพัน คะแนน เราจะซื้อครั้งเดียวก็ได้นะครับ จะซื้อครั้งเดียวก็ได้เพราะบริษัทไม่มีการบังคับแต่อย่างใดทั้งสิ้น แล้วเราสามารถรับรายได้วันละ สองหมื่น บาท เดือนละ หกแสน บาท ค่าแนะนำเท่าไหร่ครับ ไม่ใช่ สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ สิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ เพิ่มมาเป็น สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ พอเป็นตำแหน่ง พี เอ็ม สาม ปุ๊บเนี่ยถือว่าเป็นตำแหน่งผู้บริหารแล้วนะครับเรายังมีค่า matching นะครับอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ คือเป็นค่าบริหารทีมนะครับ ส่วน Uni Level ก็ แปดเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมตั้งแต่ตำแหน่ง พี เอ็ม หนึ่ง พี เอ็ม สอง พี เอ็ม สาม เนี่ยก็ Uni Level ก็ แปดเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมแต่ว่าตำแหน่งที่สามเนี่ยถือว่าเป็นผู้บริหารระดับผู้บริหารแล้วนะครับ เราได้อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ คนที่เราแนะนำมาไม่ว่าจะเป็นทางซ้ายทางขวาหรือทางข้างใดข้างหนึ่งก็แล้วแต่ถ้าเขามีรายได้เนี่ย ทางบริษัทเขาก็จะ เอารายได้ของผู้ที่ ที่เราแนะนำนี่แหละครับมาเป็นฐานคำนวณให้เรา ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นค่าแนะนำนะครับ แล้วตำแหน่งที่สูงสุดของบริษัท Prommit Global เรามาดูกันครับตำแหน่งที่สี่นะครับ ตำแหน่งที่สี่หรือ พี เอ็ม สี่ เนี่ย ลงทุนเท่าไหร่ครับ สองหมื่นหกพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาท คะแนนสะสมอยู่ที่ หนึ่งหมื่น คะแนน คะแนนนี้นะครับจะเริ่มมาตั้งแต่ พี เอ็ม หนึ่ง พี เอ็ม สอง พี เอ็ม สาม หรือเราจะซื้อครั้งเดียวก็ได้ในตำแหน่ง พี เอ็ม สี่ แล้วเราสามารถรับรายได้สูงสุดวันละ สี่พัน บาท เดือนละ หนึ่งล้าน สองแสน บาท ถามว่า ลงทุนแค่ สองหมื่นหกพัน กว่าบาทสามารถรับรายได้วันละ สี่หมื่น เดือนละล้านสองเนี่ย บริษัท ที่เขามีรายได้ นะครับ มีรายได้เป็นแสนเป็นล้านเนี่ยถามว่า เขาลงทุนมากไหมครับลงทุนมากแน่นอน อย่างน้อยๆ หลักล้านครับ หลักล้าน แต่บริษัท Prommit Global ของเราลงทุนแค่ สองหมื่น กว่าบาท สามารถรับรายได้วันละ สี่หมื่น บาทเดือนละล้านสองเห็นไหมครับ นอกจากนั้นนะครับ ยังมีค่าแนะนำสมาชิกนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับยังมีค่าแนะนำสมาชิก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว บริหารทีม ไม่ใช่ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ เพิ่มมาเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วน Uni Level เหมือนเดิมครับ แปดเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิม ทุกท่านครับ เห็นไหมครับว่าตำแหน่งแต่ละตำแหน่งของบริษัท Prommit Global นั้น เราลงทุนไม่มาก เหมือนกับ พี เอ็ม หนึ่งลงทุนแค่ สามพันสองร้อย กว่าบาท สามารถรับรายได้วันละ ห้าพัน เดือนละ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท สูงสุด ลงทุน สองหมื่นหกพัน กว่าบาท รับรายได้วันละ สี่หมื่น เดือนละล้านสอง อย่างที่ผมบอกนะครับว่า เดือนละล้านสองเนี่ย ผมว่า ในประเทศไทยเนี่ยข้าราชการนะครับ เราไม่ใช่ดูถูกฮะ ไม่มีใครได้หรอกครับเดือนละล้านสอง แม้แต่สสเองก็เดือนหนึ่งประมาณเท่าไหร่ครับน้องโรจน์ประมาณล้านกว่าบาทเอ้ยไม่ไม่โทษนะประมาณแสนกว่าบาท แสนสองหรือแสนสามอยู่ประมาณนั้น แต่ นะครับสสของบริษัท Prommit Global เนี่ยสามารถรับรายได้วันละสี่หมื่นเดือนละล้านสอง แค่ลงทุน สองหมื่นหกพันกว่าบาทเห็นไหมครับนอกจากนั้นทุกท่านครับค่าบริหารคลังกระจายสินค้านะครับบริษัทยังจ่ายให้อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับนี่คือ บริษัทเรา support เต็มที่นอกจากนั้นแล้ว รักษา รักษานะครับผลประโยชน์ สามเดือนจำนวนห้าร้อยคะแนนเนี่ยลงทุนแค่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท เพื่ออะไรครับ รับสิทธิ์โบนัสทุกข้อ อย่างที่ผมกล่าวมา เห็นไหมครับว่าบริษัท Prommit Global ของเรานั้นแผนการตลาดนั้น เอ่ออย่างที่บอกเลยครับว่าทำแบบง่ายๆสบายๆคนที่ไม่มีความรู้ก็สามารถทำได้แล้วก็สำเร็จได้เช่นกันเพียงแต่เราลงมือทำ แล้วทำ ทำ ทำอย่าหยุดทำต่อเนื่อง ผลสำลิดได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกท่านครับนอกจากนั้นแล้วเรามาดูครับจุดเด่น Matching Bonus เนี่ย ในแผนข้อที่สี่เห็นไหมครับว่าตัวเราเองเนี่ยนะครับแนะนำคน ฝั่งซ้ายสมมุติว่าใน A ฝั่งซ้าย เราแนะนำใน A ฝั่งซ้ายแล้วใน A เนี่ยมีรายได้นะครับ รับโบนัสจากบริษัทหนึ่งล้านสองแสนบาท เราได้เหมือนกันครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะเราเป็นคนแนะนำเห็นครับตามแผนการตลาดเราแนะนำ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้เท่าไหร่ครับ สองแสน สี่หมื่นบาทต่อเดือนเห็นไหมครับ แนะนำเพียงคนเดียวนะครับได้ สองแสนสี่หมื่น บาทต่อเดือนแต่ถ้าเราแนะนำอีกคนนึงนะครับทาง B B อยู่ทางขวานะครับถ้าเกิด B B ในได้ขึ้นมา หนึ่งล้านสองแสนบาท เพราะฉะนั้น เราได้ค่าแนะนำ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน เราก็ได้รับเท่าไหร่ครับ รับอีก สองแสนสี่หมื่น บาทเห็นไหมครับ สองคนที่เราแนะนำหากเขามีรายได้เดือนละล้านสอง เรารับรายได้สองคนเนี่ยนะครับทางซ้ายทางขวาเนี่ยเราอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่น บาทแต่ทุกท่านครับนอกจากนั้นเราเรายังมี รับโบนัส จับคู่อีกเห็นไหมครับ หนึ่งล้านสองแสน นอกจากจะแนะนำใน A แนะนำ B นะครับ เรายังสามารถรับโบนัสจับคู่อีก หนึ่งล้านสองแสนนะครับรวมแล้วเดือนนั้นเรารับเท่าไหร่ครับ รับโบนัสเดือนนั้นก็คือหนึ่งล้านหกแสนแปดหมื่นบาท เห็นไหมครับว่า เราแนะนำใครก็แล้วแต่จะแนะนำข้างเดียวหรือสองข้าง ล้วนมีรายได้ทั้งนั้นเห็นไหมครับแนะนำข้างเดียวก็มีรายได้แนะนำสองข้างก็มีรายได้ ก็อยู่ที่เราว่าจะแนะนำข้างเดียวหรือสองข้างนะครับอยากจะมีรายได้เดือนละล้านหกแสนแปดหมื่นก็แนะนำสองข้างทั้งซ้ายทั้งขวาหากเขามีรายได้นะครับ หนึ่งล้านสองแสน อ่าซ้ายหนึ่งล้านสองแสนขวาเราก็รับรายได้แล้วครับสองคนนี้รวมกันก็ประมาณ สี่แสนแปดหมื่นบาท รวมทั้งโบนัสโบนัสจับคู่จ่ายอีกนะครับล้านสองก็รวมเป็นหนึ่งล้านหกแสนแปดหมื่นบาทนอกจากนั้นทุกท่านครับ อยู่ในเลเวล แปด เปอร์เซ็นต์ ลึกสิบชั้นในแผงข้อที่ห้า ครับทุกท่านครับ เราเองแนะนำ คนหนึ่งคนเนี่ย เห็นไหมครับ แนะนำคนหนึ่งคน แล้วอย่าลืมนะครับว่า แนะนำหนึ่งคนเหมือนหนึ่งแตกสองครับ เขาก็ไปแนะนำคนต่อไป นะครับหนึ่งแตกสองสองเป็นสี่สี่เป็นแปดแปดเป็นสิบหกสิบหกเป็นสามสิบสองจนกระทั่งสิบชั้นลึกเนี่ย แนะนำได้ถึงนะครับ สองพันสี่สิบหกคนสองพันสี่สิบหกคนเนี่ย เราแค่แนะนำคนคนเดียว นะครับเขาก็แนะนำ คนอื่นต่อๆไป แล้วเราอย่าลืมนะครับว่าอยู่ในเลเวล แปดเปอร์เซ็นต์ สิบชั้นลึกเนี่ย ถ้าเราแนะนำคนเดียวเนี่ยโบนัสที่ได้รับเท่าไหร่ครับจากรหัส นะครับจากรหัสละสี่สิบบาทเนี่ย เราลงมาคูณดูครับจำนวน สองพัน กว่าคนเนี่ย เราสามารถรับรายได้ หนึ่งหมื่น โทษนะ แปดหมื่นหนึ่งพัน แปดร้อยสี่สิบบาทนี่แค่แนะนำเพียงคนเดียวนะครับ แนะนำเพียงคนเดียวเราสามารถรับรายได้ เดือนละ แปดหมื่นหนึ่งพัน แปดร้อยสี่สิบบาทแต่ถ้าเราแนะนำสิบคนนะครับ ก็คูณดูเลยครับว่าเราจะได้เท่าไหร่ถ้าแนะนำสิบคนเนี่ยได้ แปดแสนหนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อย บาท แต่ถ้าเรามีความขยัน แล้วทีมงานเรามีความขยันเหมือนกับเรา เราร่วมกับทีมงานนะครับแนะนำคนเยอะแยะมากมายถ้าแนะนำเป็นร้อยเนี่ยครับทุกท่านครับ เราจะได้รับทันทีเลย แปดล้านหนึ่งแสนแปดหมื่น สี่พันบาท เห็นไหมครับเพราะฉะนั้น uni level นี่มาจากไหนครับแปดเปอร์เซ็นต์ลึกสิบชั้นเนี่ย ทุกท่านครับเราต้องรักษาระบบ นะครับรักษาระบบในหนึ่งในสามเดือนเนี่ยเราต้องรักษาระบบหนึ่งครั้งหนึ่งปีเนี่ย หนึ่งปีเนี่ย เราต้องดูแลเขาเรียกว่า รักษาระบบรายได้ของเราเองนะครับเพราะฉะนั้น ทุกคนที่เราแนะนำเนี่ยไม่ว่าจะใครแนะนำก็แล้วแต่เนี่ยเมื่อตำแหน่ง พี เอ็ม หนึ่ง ถึง พี เอ็ม สี่ เนี่ยทุกคนต้องรักษาระบบอยู่แล้ว สามเดือนครั้งห้าร้อยคะแนน ลงทุนแค่ หนึ่งพัน สองร้อยเก้าสิบบาท หากถ้าเราลืมนะครับถ้าลืมไม่ได้รักษาระบบไม่ได้ดูแลระบบของเราเองเนี่ย ถ้าสมมติว่าทีมงานซ้ายขวาลงคะแนนหรือว่าเปิดคลังกระจายสินค้าสักสามหมื่นซ้ายสามหมื่นขวาแต่เราลืมรักษาระบบเนี่ย เสียหายนะครับ ไม่ใช่บริษัทเสียหายนะครับตัวเราเองนี่นะเสียหายเพราะฉะนั้นแต่สามารถที่จะรักษาระบบล่วงหน้าได้ทั้งปีเลยได้ครับบริษัทไม่จำกัดครับเราสามารถรักษาระบบได้ทั้งปีเลยนะครับ ทั้งปีเลย เพราะฉะนั้นทุกท่านครับ ระบบของบริษัทเนี่ยทำแบบ ง่ายๆสบายๆแล้วเรามาดูกันครับรอบการจ่าย รอบการโอนโบนัสคอมมิชชั่นให้กับสมาชิกนะครับ รายการนะครับ รอบการคำนวณโบนัส แล้วก็ วันที่จะโอนโบนัสให้กับสมาชิก ท่านที่ลงผลิตภัณฑ์นะครับ หรือ คนที่เราแนะนำลงผลิตภัณฑ์หรือเราลงเองก็แล้วแต่ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่ห้าเนี่ยถือว่า รอบที่หนึ่งเนี่ย บริษัทจะจ่ายให้เราวันที่แปด นะครับวันที่หกถึงวันที่สิบ ก็จะจ่ายให้วันที่สิบสาม ส่วนวันที่สิบเอ็ดถึงวันที่สิบห้านะครับก็จะจ่ายวันที่สิบแปด วันที่สิบหกถึงวันที่ยี่สิบเนี่ยเป็นรอบที่สี่ของเดือนแล้วจะจ่ายวันที่ยี่สิบสาม แล้ววันที่ยี่สิบเอ็ดถึงวันที่ยี่สิบห้าเนี่ย จะจ่ายวันที่ยี่สิบแปด วันที่ยี่สิบหกถึงสิ้นเดือน เห็นไหมครับว่าจะจ่ายวันที่สามของเดือนถัดไป เห็นไหมครับว่าบริษัทเรานั้นใจดีขนาดไหนครับ ห้าวันจ่ายครั้งหนึ่งห้าวันจ่ายให้กับเราครั้งหนึ่ง แล้วอย่าลืมนะครับว่าการรักษาระบบ matching uni level นะครับนี่คือเป็นเงินเดือนของพวกเรา นะครับบริษัทจะจ่ายให้กับเราทุกวันที่ห้า ของเดือนถัดไป นอกจากนั้นนะครับโบนัสคลังกระจายสินค้าเนี่ยคลังกระจายสินค้าเนี่ยถือว่าเป็นเงินเดือนของคลังก็แล้วกันนะครับ บริษัทจะจ่ายให้กับ คลังกระจายสินค้าทุกวันที่สิบของเดือนถัดไปทุกท่านครับแผนการตลาดของบริษัท Prommit Global เนี่ยผมเชื่อว่า หลายคนหลายท่านนั้นหลายท่านนั้นทำความเข้าใจแล้วก็ มีความเข้าใจมากพอสมควร เราพร้อมกันหรือยังล่ะครับ พร้อมที่จะมีเงินใช้พร้อมที่จะมีรายได้จากบริษัท Prommit Global เราพร้อมหรือยังครับที่จะ รับรายได้วันละ ห้าพัน วันละ สี่หมื่น จากบริษัท Prommit Global เพราะฉะนั้นถ้าคุณพร้อมบริษัทพร้อมเราพร้อม พร้อมมิตรพร้อมเคียงข้างคุณเราจะสำเร็จไปด้วยกันในบริษัท Prommit Global ขอบคุณและสวัสดีครับขอขึ้นมาให้กับน้องโรจน์ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับนะครับขอบคุณนะครับท่านร้อยตำรวจเอกฉลอง อิ่มมาก มา แนะนำ นะครับแผนธุรกิจของบริษัท Prommit Global ให้กับพวกเรานะครับได้ฟังกันนะครับเป็นแผนที่ทำง่ายนะครับสามารถสร้างรายได้นะครับได้อย่างมากมายมหาศาลนะครับ แค่แผนจับคู่อย่างเดียวนะครับสูงสุดนะครับก็เดือนละหนึ่งล้านสองแสนบาทแล้วนะครับยังไม่รวมนะครับตัว แมทชิ่งนะครับถ้าเราสร้างทีมนะครับ ให้ประสบความสำเร็จนะครับแค่คนเดียวนะครับเราก็มีรายได้นะครับ ถึง สูงสุดเนี่ยคือ สองแสนสี่หมื่น บาทแล้วนะครับมีโตข้างเดียวก็ได้ก็มีรายได้นะครับสร้างรายได้ให้กับเราได้นะครับ อันนี้คือความสุดยอดนะครับของ แผนธุรกิจนะครับของบริษัท Prommit Global ของเรานะครับ นอกจากแผนธุรกิจนะครับของ Prommit Global ของเราจะสุดยอดแล้วนะครับเราก็ยังมีระบบนะครับ support รองรับให้กับทุกท่านนะครับ บริษัทเตรียมทุกอย่างนะครับไว้ให้กับทุกท่านนะครับพร้อมทุกอย่างแล้วนะครับทุกท่านก็มี หน้าที่นะครับนำพาตัวท่านเองนะครับเข้าสู่ระบบที่บริษัทวางไว้ให้นะครับทุกท่านก็จะประสบความสำเร็จตามเป้าหมายที่ทุกท่านวางไว้อย่างแน่นอนนะครับ และนะครับท่านวิทยากรท่านถัดไปนะครับท่านก็จะมานะครับพูดถึงระบบ support นะครับที่บริษัทเตรียมไว้ให้นะครับท่านนะครับจบการศึกษาระดับปริญญาตรีนะครับคณะเกษตรศาสตร์บัณฑิตและศึกษาศาสตร์บัณฑิตนะครับท่าน มีความรู้นะครับความสามารถและมีประสบการณ์ด้านการตลาดนะครับและ สื่อสารองค์กรนะครับท่านก็นะครับนำความรู้ความสามารถของท่านนะครับ มาใช้กับบริษัท Prommit Global ของเรานะครับก็ณโอกาสนี้นะครับขอ เรียนเชิญนะครับคุณเติ้ลนะครับกฤษณพงศ์พลคำคุณากรครับเรียนเชิญอาจารย์เติ้ลครับ
สิ่งที่ควรมีคือศีลธรรม สิ่งที่ควรทำคือความดี สิ่งที่ควรถือคือคุณธรรม สิ่งที่ควรจำคือบุญคุณ เรียนท่านประธาน รองประธาน ผู้บริหาร และขอสวัสดีพี่น้องชาวพอมิตรที่รักทุกท่านนะครับ ทุกท่านครับไม่ว่าชีวิตจะเจออะไรอย่าลืมให้กำลังใจตัวเอง ไม่ว่าชีวิตจะยุ่งยากเพียงใดอย่าลืมเรียนรู้เพื่อความสำเร็จและความร่ำรวย ทุกท่านครับธุรกิจพร้อมมิตรเราดำเนินธุรกิจมานะครับ มาถึงเดือนนี้นะครับหนึ่งปีเก้าเดือนนะครับ เป็นธุรกิจเครือข่ายนะครับ กล่าวคือใครๆก็สามารถเปิดใจแล้วก็ทำธุรกิจนี้ได้นะครับเริ่มต้นเพียงแค่ เป็นผู้ประทับใจในการใช้และบริโภคสินค้านะครับ ตัวแทนขายหรือนักธุรกิจนะครับจะได้รับโบนัสหรือผลตอบแทน นะครับก็เกิดจากการขายส่วนตัวนะครับและก็เกิดจากยอดขายนะครับยอดซื้อ ในระบบโครงสร้างทีมงานนะครับเมื่อเกิดการซื้อขายสินค้า นะครับก็จะนำเอาคะแนนในส่วนตรงนั้นแหละ นะครับมาคำนวณผลตอบแทนในระบบคอมพิวเตอร์นะครับ คำนวณจ่ายเป็นโบนัสให้กับนักธุรกิจในทุกๆวันนะครับแต่เรามีผลตอบแทนที่โอนให้นักธุรกิจทุกห้าวันนะครับเพื่อสะดวกในการ รับผลตอบแทนนั้นนะครับ เวลากับโอกาสนะครับเป็นสองอย่างที่เราไม่ที่ไม่เคยรอเรานะฮะ ถ้ามันมาแล้วนะครับไม่รีบคว้าไว้จะเป็นการยากยิ่งที่มันจะกลับมาพบกับเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นที่ผมจะพูดถึงนโยบายนะครับหรือระบบขับเคลื่อนธุรกิจนะครับผมขออนุญาตมาวิเคราะห์หลักการสำคัญนะครับในธุรกิจพร้อมมิตรที่โดดเด่นและชัดเจนที่สุดนะครับ ทำไมผมถึงเล่าถึง ผมต้องขออนุญาตเล่าถึงเรื่องนี้นะครับเพราะว่า หลายๆคนนะครับ มีข้อสงสัยว่าธุรกิจนี้จะเติบโต นะครับพัฒนาก้าวหน้าถึง ห้าปีสิบปีสิบห้าปียี่สิบปีได้อย่างไรนะครับ มีองค์ประกอบสำคัญนะครับที่ผมวิเคราะห์นะครับ ผ่านกระบวนการ ศึกษาวิจัยนะครับจากธุรกิจอื่นๆนะครับโดยเฉพาะธุรกิจเครือข่ายทั่วโลกเลยนะครับองค์ประกอบสำคัญ นะครับในธุรกิจพร้อมมิตรที่โดดเด่นนะครับมี